อยากมีกินมีใช้ไม่มีหมด ต้องมูอะไร ต้องบูชาอะไร มาหาคำตอบกันได้ในมันตราพาชมครับ สวัสดีครับพบกับรายการมันตราพาชมนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากห่างหายไปนาน EP ก่อนหน้าเราได้อธิบายกันไปเรื่องหินและก็ราศีนะครับและสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงของขลังตัวหนึ่งครับที่อาจารย์คัมภีร์เนี่ยบอกกับทีมงานเราไว้เลยว่าถ้าไม่ดีจริงจะยอมเผาตำราทิ้งกันเลยทีเดียว กับตัวนี้เลยครับผมบ่วงนาคบาศครับ บ่วงนาคบาศของมันตาตัวนี้นะครับปลุกเสกโดยอาจารย์คัมภีร์ครับอาจารย์เล่าว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้หล่อขึ้น ไม่ได้จัดทำขึ้น แต่เป็นของที่แกะขึ้นนะครับ แกะจากไม้ขนุนตายปลุกเสกแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่ได้มากด้วยนะครับลักษณะของงูตัวนี้เนี่ยจะเป็นงูบำเพ็ญโพธิสัตว์หรือเรียกว่างูกินหางนั่นเองนะครับและพิเศษไปกว่านั้นก็คือมีเลขมงคลมาให้ในบ่วงด้วยครับเป็นเลขของเศรษฐีคือเลข168เขาบอกว่าเป็นตัวเลขแห่งโชคลาภยิ่งบูชาแรงกล้ามากยิ่งมีกินมีใช้วนไปมากขึ้นเท่านั้นครับสำหรับใครนะครับที่อยากมีกินมีใช้วนไปหรือว่าอยากลองรับไปบูชานะครับสามารถแอดไลน์หรือว่าติดต่อมาได้ที่ตามช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ EP หน้าถ้ามีอะไรเด็ดๆผมจะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับ EP นี้ชื่อนี้มีแต่ความขลังมูมันตาพาปังสวัสดีครับ